หลวงพ่อครับ คือความเชื่อกับคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าอยู่กันมานานมาก ก็เลยอยากจะถามหลวงพ่อว่าเนี่ยทำไมคนไทยเนี่ยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์เยอะเหลือเกิน
ไม่เฉพาะคนไทยนะคนทั้งโลกก็เป็นเหมือนกันเนี่ย
แต่ว่าฝรั่งเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยเชื่อนะ
ฝรั่งยิ่งเชื่อเลยฮะเชื่ออ้าวสุกสุกสิบสามฝรั่งไม่ไม่ทำอะไรนะ
เอ้ายังไง โอ
ลิฟต์ไม่มีชั้นที่สิบสามนะห้องไม่มีหมายเลขที่สิบสามนะ
้ เออ ครับอ๋อ
ฝรั่งน่ะหนักกว่าเราอีก จริงๆแต่ว่าเราไม่ไปรู้ในมุมของเขาใช่ไหม
อ๋อ
เวทมนต์คาถาปาฏิหาริย์เนี่ยมีทั่วโลก
อืม
ตราบเท่าที่มนุษย์ยังมีความกลัว
อืม
สมัยก่อนมนุษย์ก็กลัวฟ้าผ่าฟ้าแลบบอกเทพเจ้าพิโรธ ต่อเมื่อมาค้นพบว่าเป็นปรากฏการณ์ความกลัวก็ลดลง
อืม
แล้วความกลัวมนุษย์มีสองอย่าง
ครับ
กลัวตายกับกลัวจน
เอ้ากลัวจนนี่ตั้งแต่แรกๆเลยเหรอ
โอ้ตั้งแต่มีโลกมีมนุษย์นะ
เอ้าแต่เขาบอกว่าสมัยก่อนไม่มีเงินนั่นหลวงพ่อแล้วจะกลัวจนได้ไง
ไม่มีเงินก็อยากจะมีอาหารมาตุนไว้เยอะๆ
อื
อยากจะมีเครื่องทำความร้อนหน้าหนาวมาตุนไว้เยอะๆนั้นมันไม่ได้หมายความว่าที่เงินอย่างเดียวนะ
ม อืม นั่นแหละก็คือเป็นเขาเรียกว่าช่องว่างทำให้มีการทำพวกปาฏิหาริย์อะไรพวกนี้เกิดขึ้น
ถูกต้อง
แล้วคราวนี้คือคนเราถ้าเกิดว่าไปเน้นเรื่องปาฏิหาริย์หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคือไปไปมากเกินไปมันจะกลายเป็นงมงายไหมหลวงพ่อ
คือเป็นแน่นอนแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธนะเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือสิ่งที่เหนือธรรมชาติเหนืออำนาจของมนุษย์ท่านเรียกว่าปาฏิหาริย์
อืม
พุทธเจ้าตรัสไว้มีสามอย่าง หนึ่งอิทธิปาฏิหาริย์
ครับ
แสดงฤทธิ์ได้
อืม
นี่เป็นปาฏิหาริย์ที่หนึ่ง
เขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์
ถูกต้อง
อืม
ประการที่สองคืออาเทศนาปาฏิหาริย์
คือ
คือสามารถที่จะรู้ใจคน
อ๋ออ่านใจคนอ๋อ
อ่านใจออก แต่ว่าสองเรื่องนี้พุทธเจ้าบอกไม่ไม่ใช่สิ่งที่สูงสุด
อืม
แต่สิ่งที่สูงสุดคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์
คืออะไรครับ
คือสอนไว้อย่างไรทำตามแล้วได้ผลอย่างนั้น
อื
นี่อัศจรรย์
ม
สอนว่าทำดีได้ดีเนี่ย
อืม
สอนว่าขยันแล้วจะมีทรัพย์สอนว่าอบายมุขถ้าติดเข้าแล้วจะล่มจม
อืม
ถ้าเชื่อแล้วทำตาม ได้ผล
นั่นแสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคือบอกเลยว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมีจริง
เป็น มีจริง แต่
นี่คือนี่คือจารึกอยู่ในพระไตรปิฎก
ในพระไตรปิฎกเลยแต่ทรงยกย่องคำสอนเป็นปาฏิหาริย์
อ๋อ อ๋อ
ที่สอนแล้วเนี่ย พระธรรมดากลายเป็นพระอรหันต์
อืม
คนธรรมดากลายเป็นคนบุคคลพิเศษอย่างนี้
อืม
มาจากคำสอนเป็นอัศจรรย์
แล้วอย่างนี้คือในในโลกปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อเรียกว่าความเชื่อก็เต็มไปหมดเนี่ยเราควรจะมีวิธี balance ระหว่างความเชื่อปาฏิหาริย์แล้วก็ความมีสติเนี่ยยังไงบ้าง
อย่าด่วนปฏิเสธอย่าด่วนเชื่อมากนัก
อ๋อ
ให้ศึกษาหาเหตุหาผลหาผู้รู้
คือคนที่ว่าเชื่อมากๆก็พยายามดึงกลับมาหน่อยแต่คนที่ไม่เชื่อเลยก็
ดึงกลับมาหน่อย ไม่เชื่อเลยก็
ต้องชั่งใจคิดหน่อย
ลองศึกษาบ้าง
อ๋อ
อย่าอย่า อย่าไปเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน
อย่าปฏิเสธ
อย่าปฏิเสธ
ทำไมหลวงพ่อไม่ให้ปฏิเสธล่ะ
อ้าวก็เรายังไม่รู้จริงอะ
อืม
ยังไม่รู้จริงต้องศึกษาให้รู้จริงซะก่อน ถ้ามันไม่ดีจริงค่อยปฏิเสธ
อืม แล้วอย่างนี้คือสมมุติว่าคือคุณผู้ชมฟังอยู่แล้วแบบเอ้าหลวงพ่อบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วในพระไตรปิฎกว่าปาฏิหาริย์มีจริงอย่างนี้เราเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเราควรจะเข้าไปศึกษาหาไหมว่าเนี่ยปาฏิหาริย์อยู่ตรงไหนบ้างแล้วจะไปลองไปไปเขาเรียกว่าไปประสบการณ์ดูดีไหม
ถูกต้องถูกต้องต้องทำอย่างนั้น
อืม ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ในรูปแบบไหนที่พระพุทธเจ้าอยากจะให้เราเข้าไปครับ
ให้เราแสดงศักยภาพของความเป็นมนุษย์เนี่ย ให้เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องเอาตัวเราเนี่ยแหละเข้าไปทุ่มไปเท
อืม
ไม่ว่าจะทำธุรกิจ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะทำการเกษตรไม่ว่ารับราชการ
ครับ
เอาตัวเราเนี่ยแหละเข้าไปทำแล้วมันจะเกิดปาฏิหาริย์
อืม
สมมุติว่าคนนี้เป็นยาม
ครับ
ยามก็มาตรงเวลาปฏิบัติหน้าที่ดี
อืม
มันก็จะเกิดปาฏิหาริย์คือเงินเดือนขึ้น
โอ้
แต่ถ้ายามนี่มานอนหลับเหมือนที่เขาเล่าว่าไปเล่าให้นายฟังว่านายครับเมื่ออยากให้นายทำนายฝันหน่อย
เออ
เมื่อคืนนี้ผมฝัน
อืม
เช้ามาเลยถูกไล่ออก แกก็ถามว่าทำไมต้องไล่ออก
อืม
อ้าวก็ในเมื่อคุณฝันก็คุณจะคุณหลับยามเนี่ย วันนั้นก็เลยโดนไล่ออก
โอ้เข้าใจแล้วหลวงพ่อขอบคุณครับ
อย่างนี้ฮะ อ่า